สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพุธที่ 25 ตุลาคม 18:29 น.ครับเราดูภาพรวม XAU ภาคค่ำนะครับ XAU กลางวัน นะครับออกข้างซะมากกว่านะครับมีเว้นหลายค่าเหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยมีระยะเท่าไหร่นะครับ เมื่อกลางวันเนี่ย นะครับเขาก็มียกไฮยกโลอยู่ นะครับแต่ว่า บ่ายๆก็ยังแรงซื้อก็ไม่เยอะ นะครับเราดูภาพเมื่อกลางวันนิดนึงนะครับกลางวันก็มันเป็นลักษณะของการที่ เขาแกว่งๆอยู่ในโซนนี้ นะครับถ้าเราถอยมาดูภาพในโน้มก่อนหน้านิดนึงนะครับ ตราบใดที่ยังไม่มาลงมาซ้อนหัวนี้ นะครับคาดว่าก็ยังอยู่ในโซนนี้มีโอกาสจะเด้งขึ้นได้สั้นๆ นะครับเดี๋ยวเราดูภาพตรงนี้ก่อนละกันว่า ยังมองเหมือนเดิมไหม นะครับสำหรับคนที่บายมาแล้วนะต้นทุนบายดี นะครับ ต่ำกว่าโซนประมาณ 65เนี่ยผมว่าถือได้นะครับเดี๋ยวเราดูกราฟล่าสุดกัน นะ สมาชิกติดราคาไหนพิมพ์มานิดนะครับ เพราะว่า วันนี้นะครับภาคค่ำเนี่ย เราจะมีข่าวที่เป็นตัวเลขอีกทีตอน 2 ทุ่มนะมีของยูโรนะครับแต่ Impact ไม่รุนแรงนะครับ หลังจากนั้นก็มี 3 ทุ่มเลยนะ3 ทุ่มมี เป็น currency ของดอลลาร์แคนาดา3ค่านะ Impact ก็พอสมควรนะพอดูสีแล้วมันน่าจะ Impact สูงที่สุด นะครับแต่ว่าในเวลาเดียวกัน มีดอลลาร์แคนาดา3ค่ามี USD 1ค่านะครับ USD ก็ Impact รองลงมาแต่เนื่องจากว่า มัน Impact โดยตรงกับ currency ที่เราเทรดอยู่นะครับ เราเทรด XAU เทียบ USD นะครับอันนี้คือ Impact โดยตรงนะแม้ว่าถ้าเราดู จาก Impact ถ้าแยกตามสีเนี่ยมันจะเบาบางกว่า นะครับแต่ว่ามันเป็นค่าที่ตรงกว่าที่มาจากดอลลาร์แคนาดา นะครับเดี๋ยวเราต้องดูค่านี้นะครับ วิธีการดูค่านี้นะผมยกตัวอย่างเป็นไอเดียแล้วกันนะครับให้เราคลิกคำว่า detail ตรงนี้นะครับ ให้ดูบรรทัดที่3นะครับเขาบอกว่า usual effect effect โดยปกตินะครับเมื่อ นะครับ actual greater than forecast นะครับ is good for currency นะดูคำว่า currency ดีๆนะครับ ถ้าเป็นตอน3ทุ่ม นะครับ currency ที่พิจารณานะครับสำหรับ3ค่าบนก็คือดอลลาร์ แคนาดานะแต่สำหรับค่าที่เราพิจารณาอยู่ในค่า D ยูโรขออภัย USD เนี่ย นะครับมันเป็น currency ที่เราพิจารณาสำหรับอันนี้ นะครับสำหรับตัว New Home Sale นะครับในกรณีที่ตัวเลขมาจากหลายสกุลพร้อมกันนะเวลาเรามองเนี่ยต้องมองของใครของมัน นะครับถ้าผมยกตัวอย่างให้เป็นเฉพาะตัว USD เนี่ยนะครับตัวเลข New Home Sale นะครับ keyword อยู่ตรงคำว่า actual นะครับ actual คือตัวเลขแถวนี้นะ Greater than นะครับ เป็นเครื่องหมายมากกว่า มากกว่า forecast นะ forecast ก็คือ 678K นะครับ ก็ 678,000 นะครับ ก็ถ้ามันเป็นตามเงื่อนไขนี้ is good for currency นะ currency ก็หมายถึง USD นะฮะ ทีนี้เรามาเทียบกันนะ XAU เทียบกับ USD นะครับ ถ้าตัวเลขเป็นตามเงื่อนไขนี้ จะบอกว่าดอลลาร์มันมีโอกาสแข็งค่าขึ้นนะครับ แต่ถ้าตัวเลขมันน้อยกว่า หมายความว่ามันต่ำกว่า 678,000 ตำแหน่งเนี่ย ดอลลาร์มันจะอ่อนนะ ดอลลาร์จะอ่อนนะครับ ถ้าเป็นอย่างข้างบนก็คือดอลลาร์มันจะแข็งนะครับ เราเทียบกรณีดอลลาร์แข็งก่อน ถ้าดอลลาร์แข็ง XAU มีโอกาสจะย่อนะครับ ถ้าดอลลาร์มันอ่อน XAU มีโอกาสจะเด้งนะครับถ้ามันจะขึ้นต่อนะมันมีเด้งกลับขึ้นนะครับ มีย่อกลับลงนะครับสองคำนี้ต่างกันนิดหนึ่งนะครับในกรณีที่มันเด้ง เด้งมันก็ขึ้นไปแล้วก็ลง แบบนี้เราเรียกเด้งนะ แต่ว่าถ้ามันขึ้นมันขึ้น มันจะไปต่อ อันนี้คือขึ้นนะครับ อย่างข้างล่างเนี่ยย่อ ย่อคืออะไรฮะ ย่อคือลงมาก่อนแล้วก็เด้งกลับ อันนี้คือย่อ แต่ว่าถ้าลงนี่คือลงไปเลยฮะ ไม่กลับมาแล้ว อะไรประมาณนี้นะ ทีนี้ก่อนตัวเลขจะออก ผมคิดว่าเราต้องดูเทคนิคเอาก่อนนะ ตามเทคนิคมันน่าจะไปไหน ผมให้ดูบน MT5 กันนะครับ MT5 ตอนนี้เป็นไงบ้าง ถ้าดูดอลลาร์หน่อยดีไหม ดอลลาร์เมื่อตอนบ่ายๆเขาก็เด้งมาแล้วก็เริ่มถอยมานะ คือตรงนี้เราเห็นว่ามันมีการยก high ยก low ยก high แต่ว่าตรงนี้มันมีdetail อะไรหรือเปล่า ต้องไปคลี่ดูนะ ถ้าเราดู1ชั่วโมงดูสัก15ไหม15เหมือนจะเป็นแบบนี้นะ ยก high ยก low ยก high ยก low มันมีโอกาสจะย่อเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเหมือนขาจะครบ1 2 3 4 5ไหม ถ้าครบแล้วเนี่ยมันมีโอกาสจะย่อเหมือนกันนะครับ เราพัด Fibo ย่อไว้นะครับ เดี๋ยวถ้าเขาหลุดตรงนี้มานี่ลงนะ ถ้าUSD มันปรับลงต่ำกว่า 106.1 เนี่ย แสดงว่ามันจะพักลึก มันจะลงมาทางนี้ก่อนนะ มันจะกลายเป็นว่ามันก็จะย่อไปที่ทางนี้นะครับ มันมีโอกาสจะเป็น A นะครับ อันนี้มีโอกาสเป็น B นะ เป็นทิศทางย่อ แล้วมาดูอีกทีว่าเขาจะทำ low ต่ำกว่า 105 ไหม ถ้าไม่ลง ถ้าลงต่ำกว่านี้คือลง แต่ถ้าไม่ลงเขาจะย่อเพื่อจะกลับไปใหม่ เราค่อยมาตามดูว่าถ้าดอลลาร์มันแค่ย่อนะครับ XAU มันอาจจะได้แค่เด้งเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ตัวเลขมันยังไม่มา ตัวเลขข่าวไม่มานะครับ เราต้องดูเทคนิคก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนตัวเลขออกมาตอน2ทุ่มนะครับ แล้วก็3ทุ่มนะครับ ผมอัปเดตให้ทีแล้วกันเนาะนะครับ แต่ถ้าถามตอนนี้มีโอกาสที่ว่า DXY นะครับ หรือดัชนีความแข็งอ่อนค่าเงินดอลลาร์เนี่ย มีโอกาสซึมซึมตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าซึมเนี่ย เราเห็นว่า DXY มันมีโอกาสลงตรงนี้ใช่ไหม XAU มีโอกาสจะไปทิศทางนี้อยู่นะ จะไปมากไปน้อยเดี๋ยวต้องตามดูกันนะครับ ทีนี้เราไปดู XAU ตอนนี้ครับ XAU ผมให้ดู time frame 15 ทีตอนนี้ ก็เหมือนจะยังพอจะขึ้นได้สักหน่อยนะครับ อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวถอยมาดูภาพก่อนหน้านิดนะ ก่อนหน้าเนี่ยภาพที่ลงมาตั้งแต่วันศุกร์นะครับ ก็คือตั้งแต่ไฮนี้ แล้วก็ทำโลไว้เมื่อ2-3 วันที่แล้วนะครับ 1955 ด้านบน 1997 นะครับ หลังจากนั้นเขามีแรงซื้อกับยก high ยก low ยก high นะครับ แล้วก็ ออกข้างๆมานะครับ ประมาณเกือบ 2 วันแล้วนะ ตอนนี้เหมือนจะยก high ยก low อยู่ ผมคิดว่าน่าจะไปได้อีกหน่อยไหม ดูตรงนี้นะ อันดับแรก นะครับกรอบการเทรดแนวต้านส่วนถัดมาอยู่ที่ 75 นะครับ 80 ไปกว่านั้นเป็น 89 นะ แต่ถ้าดูเอฟเฟกต์ตรงนี้ มันน่าจะไปได้ประมาณ 80 หรือ 85 นะครับ เดี๋ยววัดดูกัน ลักษณะของการที่มันเคลื่อนแบบนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราใช้ตัว trend line นะครับ ตีผ่านทุก high มา ก็เบรกไปแล้วนะครับ เบรกไปแล้ว แล้วก็พยายามดูว่าลักษณะการขึ้นเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวแบบนี้ก่อนนะ 0 high 1 นะครับ low 2 high 3ไหมนะครับ ถ้าเป็น high 3ใช้เวลา A B C เนี่ยขึ้น 4 อยู่นี่ low 4 ตอนนี้กำลังขึ้น 5 อยู่ไหม นะครับ high 5 5 น่าจะขึ้นเป็น 1 2 นะ 3 4 5ไหมเดี๋ยวผมเขียนตรงนี้ใหม่ นะครับ มันจะประมาณนี้วงจรมัน 5 5 นะครับ ก็เป็น high 5ทางวัดดูลองวัดดูนะครับ อันดับแรก นะครับ เราตีกดหัว ตรงนี้มานะครับ เหมือนจะจ่อเบรกแล้วด้วย นะครับ ถ้าเราวัดเทียบ 2 3นี่ก่อนนะครับ 2 3 แล้ววางที่โล4เนี่ย สัดส่วนที่เป็นไปได้ นะครับ สัดส่วนที่พอเป็นไปได้คืนนี้ นะครับ มันจะขึ้นมาโซนนี้นะครับ 80 98 1985 นะครับ หรือ8 1983 85 นะครับ ทิศทางนี้ นะครับ แต่ว่าถ้าเราไปมองรอบที่ใกล้สุดของเขานะ ก็คือตรงนี้ เห็นเขายก high ยก low นะครับ ถ้าเป็นสัดส่วนของคลื่น3มันน่าจะถึงนี้ นะครับคลื่น3อยู่แถวแถว 81 นะครับ แล้วก็ถ้าย่อลงมานะครับ ไม่มาซ้อน หัวที่เขาขึ้นไปเดี๋ยวก็จะขึ้นได้อีกหน่อยหนึ่ง นะครับ มันย่อถ้าเป็นย่อ4ขึ้น5ก็สูสีนะครับ พอจะขึ้นได้แถวแถว 84 หรือ 86 นะครับ ที่ขึ้น 1 2 3 ย่อ 4 ขึ้น 5 เนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของ High 5 นะครับ บางที มันอยู่ในส่วนนี้นะ 1 ย่อ 2 ขึ้น High 3 นะครับ ย่อ Low 4 นะครับ แล้วก็ พอมันจบ 4 ใช่ไหมครับ เดี๋ยวพอเขาไปยืนยันผ่าน High 3 มาเนี่ย ก็มีโอกาสขึ้น High 5 ซึ่ง High 5 มันก็มี detail ขึ้นย่อยอยู่ตรงนี้ นะ มันมี detail ขึ้นย่อยอยู่ตรงนี้ ซึ่ง ก็ต้องตามดูนะครับ เดี๋ยวผมเขียนเป็นไอเดีย แคปให้พวกเราดูนิดนึงแล้วกันนะ M15 แล้วก็พอถึงแนวต้านเนี่ย มันจะย่อไหม นะครับ เดี๋ยวต้องตามดูแบบนี้นะครับ ไอเดีย XAU พักค่ำประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สมาชิกติดราคาไหนพิมพ์ไว้หน่อยนะครับ เพราะว่า มันน่าจะแกว่งๆรอกว่าจะตัวเลขออกนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ XAU พักค่ำสวัสดีครับ